สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ โอเคฮะ อ่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกแล้วฮะสำหรับ channel ของผมนะครับ โอเคฮะ อ่า วันนี้ก็ เอ้ยเดี๋ยวก่อนอธิบายก่อนนะ channel ผมก็จะมาสอนอะไรต่างๆนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์ เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการเล่นเกม เกี่ยวกับการใช้งานต่างๆ อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะ หรือการแนะนำรีวิวแอปอะไรก็ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่า วันนี้ผม เอ้ย คลิปนี้เป็นคลิปแรกใช่ไหมครับ ผมจะมาสอนวิธีการโหลดเพลงนะครับผม โหลดเพลงจาก YouTube นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันนะครับผม โอเคฮะ อย่างแรกให้เข้าไปที่เบราว์เซอร์ของคุณนะครับ เข้าไป โอเคฮะ โอเคฮะ แล้วก็กดไปที่ค้นหานะครับ แล้ว ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะ YouTube นะฮะ เขียนไป โอเคฮะ ก็ ดอท คอม ไปนะฮะ กดไป ไม่ครับ ไม่ต้องใช้ YouTube เป็นแอปพลิเคชันนะฮะ กดยกเลิกไปฮะ เราจะใช้ในเว็บไซต์นะฮะ โอเค วิธีนี้ทำใน พี ซี ก็ได้นะ โอเค ทำใน พี ซี ได้นะครับผม อ่า มันอย่างเช่นนะ ผมจะโหลดเพลงประกอบคลิปแล้วกันนะ คือทำคลิปแรกนะ มีเพลงประกอบคลิปนะฮะ โอเค เพลงประกอบคลิปนะครับผม คลิปแรก อ่า ไปโหลดเพลงประกอบคลิปกัน อ่า อ่า อันนี้นะ โอเค ไหนมาฟังดูดิ โอเคฮะ โอเค นี้ก็ได้นะฮะ อ่า เสร็จแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ กด stop ไว้นะฮะ เข้ามา อ่า โอเค คงท่านผู้ชมคงเข้าใจกันนะฮะ ก็คือตอนแรกให้เราค้นหาเพลงที่เราต้องการจะโหลดนะครับ อ่า พอเจอแล้วก็กดเข้าไปนะครับผม อ่า ก็รอมันแป๊บนึง อ่า ยังไม่ลงชื่อนะ โอเคนะฮะ ก็กด stop ไปก่อนนะฮะ แล้วก็มาดูตรงตรงนี้ฮะ อ่า ตรงช่องใส่เว็บไซต์นะฮะ อ่า คุณท่านผู้ชมเลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนเรื่อยๆ โอเค เลื่อนแบบนี้นะ แล้วกดตรงนี้ เอ้ย อะไรวะ ค้างเลย อ๋อ ไม่ไม่ สับค้าง สับค้าง โอเค เลื่อนมา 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 อ่ะ พอถึงตรงนี้นะ ให้มาจะเป็นนี้ เอาเนี่ยลูกศรเนี่ยที่มันเป็นขีดเนี่ยมาไว้ข้างหลังตัวจุดนะครับ ตัว dot นะ แล้วลบตัว e ตัว e ไปนะฮะ ลบตัว e กับตัว b แล้วก็ลบตัว u ด้วยนะครับ แล้วก็กดไปเลยครับ ค้นหาครับผม อ่า โอเค ก็รอให้มันโหลดไปนะฮะ อ่า ลาลาลา อ่ะ มาแล้วฮะ กด ถ้ามันเป็นแบบนี้ กดไปที่รูปนี้นะ รูปเพลงอะ กดไป โอเค อ่า ที่จริงเนี่ย มันจะให้สมัครด้วยนะ เนี่ย เป็น เป็นการสมัครนะ ให้ลงชื่อเข้าใช้ เราจะได้สิทธิ์นะฮะ คุณภาพของเพลงจะมีระดับ เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค อ่า คุณภาพของเพลงของเรา ก็กดเข้าไปสิวะ โอเค ค้าง ค้าง อ่ะ คุณภาพเพลงทั้งหมดก็จะมี มีเดียม ไฮ นะครับ ไฮ ก็จะเป็นคุณต้องทำการซื้อนะครับผม ซื้อเหมือนกับซื้อแอปอะไรประมาณนี้ฮะ อ่า สำหรับมีเดียมก็ต้องลงชื่อเข้าใช้นะ อ่า คลิปนี้ผมก็จะยังไม่สอน หรือจะสอน อ่ะ ยังไงดี อ่ะ สอนไปเลยก็ได้ครับผม อ่ะ กด อืม นี่ฮะ ตอนแรกเข้ามา เสร็จแล้ว ปึ๊บ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ โอ อาร์ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ป้อนชื่อลงชื่อเข้าใช้ไปนะฮะ กดไป ปิดปิด อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเข้าไปฮะ แป้นค้างฮะ อ่า ใส่ชื่ออะไรก็ใส่ไปนะฮะ อีเมลของคุณนะครับ เสร็จแล้วรหัสผ่าน ขอไปฮะ อ่ะ กรอกอีเมล กรอกรหัสผ่านเสร็จแล้ว กดสมัครสมาชิกฮะ แล้วก็คุณก็จะเรียบร้อยนะฮะ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยฮะ แล้วคุณก็จะสามารถปรับเป็นระดับมีเดียมได้นะฮะ แต่ระดับไฮนี่จะต้องซื้ออย่างที่ผมบอกไว้ที่ตอนต้นคลิปนะครับผม อ่ะ เรียบร้อย อ่า สำหรับผมก็ยังไม่ ไม่ลงชื่อเข้าใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวรีบนะฮะ โอเค กดเรียบร้อยไป ถ้าท่านผู้ชมลงชื่อเข้าใช้แล้วนะฮะ ปรับเป็นมีเดียมเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะสามารถโหลดได้นะฮะ อ่า สำหรับผมกดเป็นรูแล้วมันก็ เสร็จแล้วก็กดที่บันทึก เอ็ม พี สาม นะครับ ตรงนี้ฮะ สีฟ้าๆนี่ฮะ กดไปเลย อ่า เสร็จแล้วก็รอมัน กดไป กด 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 เออ ได้แล้วนะฮะ โอเคก็รอให้มันโหลดตรงข้างบนนี้เห็นไหม เนี่ยที่มันโหลดนะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เว็บไซต์นี้นะสามารถตัดเพลงได้นะครับผมแบบไม่ต้องไปพึ่งแอปอื่นเลยนะครับ นี่ฮะตัดเพลงตรงนี้เลย คุณจะเอาจากตรงไหนไปถึงตรงไหนนะครับก็ทำไปได้แต่คลิปนี้ผมก็แค่อธิบายเฉยนะครับ ยังไม่ได้มาสอนการตัดเพลงหรืออะไรต่างๆแค่มาสอนโหลดนะครับผม ก็สามารถตัดเพลงได้ จากสมมติว่าเพลงคุณมันเป็น เอ็ม วี อะไรประมาณเนี้ย เอ็ม วี ขึ้นมาก่อน อ่ะก็ จะเอาสักเท่าไหร่อ่ะ หกนาที อ่าถ้ามันเกินหกนาทีไปก็ฟังเพลงได้แต่หนึ่งถึงหกนาทีนี่เป็นเป็น เอ็ม วี ไม่อยากฟังก็ตัดจาก หกนี่ไปนะฮะถึงสุดท้ายเลยนะโอเคฮะอ่ารู้สึกว่าจะนานนะเน็ตผมช้านะครับเดี๋ยวถ้า ผมขอตัดคลิปนะเพราะว่ารอให้มันโหลดก่อนนะครับผม อ่าหยุดหมดนะฮะ โอเคถ้า โอเคได้ละไม่ต้องตัดนะอ่าโอเคได้ละ เนี่ยฮะก็รอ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 ไปเหมือนผมนะครับก็นานอยู่ พอสมควรนะครับผมนี่ก็ได้แล้วปะไปฟังกันนะฮะ ถ้าได้แล้วมันก็จะขึ้นในลูกศรชี้ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ โอเคก็รอแป๊บนึงโทรศัพท์ค้างนะฮะโอเคไปฟังกันเลยฮะ โอเคครับอืมกดไป แตรมผมใช้แอปนี้นะฮะ เพราะว่าก็ดีนะ โอเคไปฟังกันนะฮะว่าฟังได้หรือเปล่า นี่นี่ครับเป็นนี้เพลง intro โอเคก็ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลด นี่ฮะมาฟังกันโอเคฮะได้นะฮะปกติฮะ โอเคนะก็ฟังได้นะครับผม อ่าคลิปนี้นะฮะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็นคลิปแรกสำหรับของผมนะครับถ้าใครโหลดได้ไม่ได้ยังไงก็ คอมเมนต์ไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีแก้นะฮะ อ่าก็ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ